Volvo V หกสิบ นะครับ ติดประตูท้ายไฟฟ้า ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้หลักการใช้งานก็สามารถสั่งที่รีโมทได้นะครับ กด unlock สามครั้ง ตัวท้ายก็จะเปิด กดปิดกด unlock สามครั้ง ตัวท้ายก็จะปิดนะครับ สามารถเปิดที่มือเปิดเดิมได้นะครับ บีบ อุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนลงไปนะครับ โช้คฝั่งซ้าย โช้คฝั่งขวา กรดูดล่าง เพิ่มเบ้าสวิตช์ท้ายนะครับ อันนี้กดลงได้เลยนะครับ อุปกรณ์เป็นรุ่นกรดูดล่างนะครับ การปิดจะนิ่มนวล คันนี้อ่า ได้ใส่ออปชั่นเสริมนะครับ ระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะ สามารถสั่งเตะเปิด แล้วก็เตะปิดได้นะครับ สามารถเปิดจากสวิตช์หน้ารถได้นะครับ กดค้างไว้นะครับเนี่ย ตัวท้ายก็จะเปิดนะครับ แล้วก็กดปิดก็กดค้างไว้ครับ อันนี้มีระบบเซ็นเซอร์กันหนีบด้วยนะครับ เดี๋ยวมา test ระบบเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ เมื่อคุณยืนอยู่ด้านท้ายนะครับ อ่า ชนก็จะเด้งกลับนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ช่างวัฒน์ขอบคุณครับ